สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ นี่กินทุเรียนนี่ ก้านยาวเลยเด้อนี่ เอามากินในหมอนทองอ่ะ เออไว้ มาเด้อมาเด้อ สามภูผู้ได้ ก้านยาวหมอนทอง นะ หมดนี่ โอ้ ทำสิกิน ทำสิกิน นี่เนาะ นี่เนาะ มาเด้อ มาเด้อ อยากนำข่อยมาเด้อ ทุเรียนของแท้ เออ ทุเรียนผู้บ่กินดิบ บ่กินดิบ บ่กินทุเรียน เด้อ มาเด้อ ผู้ใดบ่กินทุเรียน กินทุเรียนกับข้าว คักบ่ กินทุเรียนกับข้าว ข้าวเหนียว มาเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวกับทุเรียน โอ้ย เอาข้าว อันนี้นะ อันนี้หมอนทอง มาเด้อ มาเด้อ เสียงจักออกหรือบ่ ในครัวให้กิน มันก็หมดนำหมากทุเรียนนี่แหละ ทุเรียน ไอ้ลูกน้อยๆ มันคือลูกอะไรวะ เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษนำผู้บ่กินทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียน อันนี้ก้านยาว ทุเรียนก้านยาว มาเด้อ ทุเรียน ทุเรียน แต่หมูก้านยาวนี่กินสิบ่แห้งเกินมันทอง เม็ดใหญ่ใหญ่ ข้าวเหนียวทุเรียน ยำมะม่วงกับกินมะม่วงข้าวเหนียว น้ำทุเรียนกับทุเรียน ได้ผู้ใดอยาก บ่มีแนวกิน ทุเรียนนี่แหละวะ มาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ ออน Channel โอ้ยใหญ่ใหญ่ เอาแขน แขนก็ดำๆ เม็ดก็ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มีลูกน้อยๆมันคือลูกอะไรวะ เอา เว้าหลายหยัก ผู้ใดที่มักกินทุเรียนถือว่าสุดยอด ผู้บ่มักบ่ชอบนี่เอ้ยเหม็นนี่คือพี่ช้าง โอ้ลืมเลย ลืมไว้ มีก้านยาวกลิ่นไม่แรงเท่าหมอนทอง ก้านยาวกับหมอนทองราคามันก็แตกต่างกันอยู่ เอาละ จะมีอะไรพี่น้องเอ้ย ว่าระยะห่าง หาเหตุการณ์เหตุงานก่อน สบายดี อย่างเด้อ